สวัสดีครับสองต้นไม้คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นมะพร้าวนะครับ ปลูกยังไงให้ได้มีรายได้นะครับ ทุกทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับ วิธีการก็คือว่านะครับ เจ้าของสวนมะพร้าวแห่งนี้นะครับ มีการวางรูปแบบเป็นอย่างดีนะครับพื้นที่นี่ไม่ได้เยอะนะครับคุณผู้ชม มีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ แล้วก็ท่านก็รู้ดีว่านะครับมะพร้าวนี่เป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับ เจ้าของท่านก็เลยมีการขุดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ มีการขุดตรงนี้นะครับ ทำน้ำพุแล้วก็เป็นซุ้มเป็นซุ้มนั่นก็คือซุ้มที่เปิดร้านอาหารนะครับ เห็นไหมครับมีพนักงานเสิร์ฟเดินมานะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย ปลูกมะพร้าวแบบนี้มีรายได้ทุกวันนะครับปลูกเป็นระยะนะครับระยะสองเมตรฝั่งนี้มีแต่ต้นมะพร้าวทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับ รอบหมดเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูนะครับ นะครับ ไม่ได้มีแค่มะพร้าวนะครับคุณผู้ชม บริเวณด้านล่างนะครับข้างทางเดินก็จะมี กระเจียวนะครับเป็นกระเจียวที่ออกดอกสีชมพูชมพูนะครับเหมือนอยู่ที่ ชัยภูมิเลยนะครับ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นระยะระยะก็จะมีการปลูกนี่ครับ เป็นต้นขนุนนะครับนี่ นะครับ ขนุนก็กำลังเติบโตนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ผลก็งามนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีการปลูกฝรั่งนะครับคุณผู้ชม มีการห่อนะครับป้องกันแมลงอย่างดีนะครับ ตรงมาอีกนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีการปลูกหม่อนเบอรี่นะครับ เนี่ยนะครับ ต้นหม่อน ถ้าอยากจะเลี้ยงไหมนะครับ ก็สามารถที่จะ เอาเก็บใบมันไปใช้ได้เลยนะครับ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเนาะนะครับ ต้นขนุนนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นตรงนี้นะครับก็จะมีการปลูกมะพร้าวเป็นระยะระยะนะครับ เราเดินไปดูอีกนะครับ ครับเขียวก็บานนะครับ อยากปลูกอะไรหลายๆอย่างก็สามารถปลูกได้นะครับมีว่านหางจระเข้มีต้นแคนะครับ ฝั่งนู้นตรงห้องน้ำนะครับมีต้นชงโคนะครับ มีมะขามป้อมนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะครับ มะไฟท่านก็นำมาปลูกนะครับข้างล่างก็จะมีการ ปลูกกระเจียวกระเจียวก็กำลังบานนะครับ
ไอ้น้ำจิ้มพี่ขอแบบไม่ขมยังไม่ได้เลย
นะครับ
น้ำจิ้มซอยจุอะค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่นะครับร้านอาหารนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีการปลูก นะครับ มะละกอนะครับ สามารถใช้ในร้านได้นะครับมะละกอนี่นะ ก็ว่าเปิดร้านอาหารเนาะขายส้มตำอะไรต่างๆได้นะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นการปลูกไม้ประดับนะครับ เป็นจันผานะครับ อันนี้ก็เป็นขนุนอีกนะครับ ขนุนก็มีลูกล่างลูกบนนะครับ ต้นเท่านี้มีลูกแล้วนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ครับมะพร้าวนี่ก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับนี่ครับ ถือว่ามีความสวยงามนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีการปลูก หม่อนนะครับ หม่อนนี้ใบใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับลูกก็สามารถเก็บกินได้อีกนะครับ อ่าบริเวณนี้นะครับ ทำน้ำล้อมรอบพื้นที่หนึ่งไร่นี่นะครับเมื่อกี้ผมเดินมาเนาะ มีปลาตัวอย่างใหญ่นะครับโผล่ขึ้นมาหายใจนะ <laughs> ก็คือสามารถเลี้ยงปลาได้อีกนะครับสามารถทำรายได้ให้กับ เจ้าของสวนได้อีกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ พื้นที่หนึ่งไร่นี่เราสามารถบริหารจัดการนะครับได้ทั้งการเกษตรได้ทั้งการ บริหารธุรกิจนะครับก็คือทำร้านอาหารนะครับ กลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ พาลูกหลานมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับกลางคืนก็มีพื้นที่โล่งแจ้งนะครับเล่นดนตรีต่างๆให้คุณผู้ชมมากิน พวก เนื้อยงเนื้อย่างนะครับจิ้มจุ่มอะไรต่างๆได้นะครับ ครับ <coughs> ขนุนนะครับ ขนุนนี่จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับมีเยอะๆเลยนะครับ ขนุน ฝั่งซ้ายนี่นะครับก็จะมีมะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่เขาต้องการน้ำสังเกตอยู่ดูว่ารากนะครับรากเขาจะลงไปไปถึงน้ำเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเล็กๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นะครับนี่คือรากมะพร้าวนะครับ เนี่ย คือเขาได้น้ำนะครับเอาเกลือมาใส่หน่อยนะครับก็เพิ่ม รสชาติความหวานให้กับมะพร้าวได้อีกนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับไม่ใช่มะพร้าวต้นใหญ่ๆนะ ฝั่งนู้นก็มีมะพร้าวเห็นไหมครับ นี่แหละคือปลูกมะพร้าวยังไงนะครับให้ได้เงินทุกวัน <laughs> ก็คือปลูกปลูกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยนะครับทำร้านอาหารไปด้วยนะครับนี่คือคำตอบชัดเจนนะครับ ครับ กล้วยก็สามารถปลูกได้นะครับขนุนนะครับ อ่าตรงร้านที่ผมมาถ่ายนี่ก็คือร้าน สวนหอมขนุนนะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นนะครับจึงมีต้นขนุนเยอะอ่าเป็น สัญลักษณ์ของ ร้านของเขานะครับนี่ครับออกจันมาแล้วครับนี่คุณผู้ชม เห็นไหมครับนี่ มะพร้าวนะครับ อีกหน่อยก็จะได้เก็บผลผลิตผลมะพร้าวก็สามารถนำไปขายที่หน้าร้านได้อีกนะครับ เห็นไหมครับเขามีการบริหารจัดการพื้นที่ นะครับได้เป็นอย่างดีนะครับน่าชื่นชมนะครับสวนเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับ เนี่ย ฝรั่งนี่นะครับ ครับก็มีการห่อไว้นะครับลูกที่ห่อก็ ก็สามารถให้ลูกผลผลิตสวยๆได้นะครับส่วนลูกที่ไม่ห่อนะดูตัวอย่างนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับบ้านผมก็เหมือนกันนะครับ อาจจะมีเพลี้ยมีมดมีแมงนะครับมีแมลงวันทองอะไรพวกนี้นะครับมา มาเจาะนะครับก็จะไม่ได้กินเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าไอ้ลูกที่ห่อไว้นะครับนี่ครับ เห็นไหมก็จะลูกโตลูกใหญ่นะครับ ครับ มะพร้าวตัวนี้ก็ออกจันอยู่ สามสี่ จันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ต่อไปก็จะออกเป็นผลเป็นทลายนะ เออนี่ครับ ก็ทำสะพานสวยๆนะครับ ให้คนสามารถมา เดินชมได้นะครับ เนี่ยกลางคืนก็มีการประดับประดาไฟนะครับเนี่ยอยู่ที่แนวคิดนะครับ อยู่ที่วิธีการที่เราจะนำเสนอว่าเราจะนำเสนออะไรเนาะในสวนในร้านอาหารของเรานะครับ อันนี้คือเรียกว่าทำครบวงจรนะครับ อ่ะนี่ครับมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถอ่า ส่งร้านตัวเองได้นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ มะละกอครับคุณผู้ชมครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อตลาดทางไหนเลยนะครับ ก็ผลิตเอาจากต้นสดๆนะครับ ไปตำส่งลูกค้าได้นะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเราไปทำสวนเฉยๆนะครับ เราก็จะได้เฉพาะสวนเฉยๆเฉยๆอ่าแบบนี้นะครับ ภาพที่เห็นนี่แต่ว่าเราทำร้านอาหารด้วย <laughs> ได้ครบสุขนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ดั้งเดิมจริงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญนะครับ ลูกค้าที่มาที่บริเวณร้านแห่งนี้นะครับ ก็จะเข้าไป ถ่ายรูปนะครับ เป็นลักษณะของกระโจมนะครับ นี่ครับไปสามารถถ่ายรูปได้แต่ตอนนี้ก็ มันเวลาผ่านไปนานเนาะนะครับ ก็สภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอาจจะมีการขาดกันอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ยังคงได้เห็นความ สวยงามนะครับ ในอดีตเป็นอย่างดีนะครับ <coughs> เนี่ยเจ้าของท่านก็จะมีการตัดยงตัดหญ้านะครับ อ่ะมาดูต้นมะพร้าวนะครับ ต้นที่ อ่าเรียกได้ว่าเป็นต้นที่ให้ผลผลิตนะครับ อย่างชัดเจนแล้วนะครับนี่ ก็คือต้นนี้ครับคุณผู้ชมนะครับ นี่โอ้โห ลูกสวยเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย น้ำพอนะครับ น้ำพออย่างแน่นอนพอนี่น้ำนี่ นะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังสวนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลูกมะพร้าวนะสามารถเก็บได้แล้วนะครับ ลูกนี้นะนะครับน่าจะน่าจะลูกเนี่ยน่าจะเก็บได้แล้วนะครับ แต่ต่อไปอันตัวนี้นะครับ ก็จะแก่ขึ้นมานะครับ ก็จะพอดีเนาะไม่ใช่แก่มาก ก็คือสามารถนำไปขายวางหน้าร้านนี้ ครับใครอยากกินน้ำมะพร้าวสดๆก็เฉาะนะครับ ลูกละสิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท อะไรก็แล้วแต่เอาไปแช่เย็นไปทำวุ้นทำอะไรก็ได้อีกนะครับ ด้านหลังสวนตรงนู้นนะครับ ก็จะมีการปลูกปลูกไผ่ด้วยนะครับ ก็จะได้หน่อไม้ฝั่งนี้ก็จะมีการปลูกอ้อยนะครับ ทำดีนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ พอเห็นผลผลิตแล้วนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีการปลูกเพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือ มะพร้าวนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีมะม่วงนะนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยนะครับ รอบก่อนที่ผมมาเนี่ยนะ กล้วยมีแต่เครือใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่รอบนี้มาเนี่ยนะครับ ก็คือ อ่ากล้วยมันอาจจะเวลานานผ่านไปธรรมชาติของกล้วยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยงามเท่าตอนที่เราปลูกแรกๆนะครับ ก็คุณผู้ชมสามารถเอาแบบอย่างได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ ตรงนี้นะครับต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับอนาคตต่อไปก็จะออกดอกสีเหลืองนะครับเวลาเขาออกดอกก็จะเหลืองบานงามเต็มต้นเลยนะครับ ปลูกเป็นคู่นะครับนี่ บริเวณด้านด้านหลังของเวทีเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเวทีแสดงนะครับ เนี่ย นี่ก็จะเป็นนะครับ ชื่อร้านสวนหอมขนุนก็จะเป็นซุ้มเป็นซุ้มให้คนมานั่งนะครับผมก็มานั่งเหมือนกันวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีการแสดงในยามค่ำคืนนะครับ เนี่ย นะครับ เป็นเวทีนะครับดีนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเอาเอาเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใครชอบใครรักที่จะทำร้านอาหารแบบนี้นะครับ ปลูกทำสวนเนาะทำสวนไปด้วยทำร้านอาหารไปด้วยนะครับเอาตัวอย่างจากที่นี่ไปได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้จะเอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ